ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Fung Podcast กฎหมายดีๆที่ทุกคนรอฟังนะครับ กับผมทนาย เจ บี นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายมรดกนะครับในประเทศไทย ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีส่วนสำคัญในการจัดการทรัพย์สินนะครับ และมรดกนะครับจากการเสียชีวิตของเจ้าของทรัพย์สิน หรือก็คือ เจ้ามรดกนะครับ หรือว่า เอาก็ง่ายๆเลยก็คือผู้ที่ตุยไปแล้วนะครับ ซึ่งหวังว่านะครับความรู้ในวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนนะครับได้รับความรู้แล้วก็ในอนาคตเนาะแต่ว่าผมไม่อยากให้ไม่เป็นไปได้ไม่อยากให้คุณเป็นทายาทเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าการที่คุณเป็นทายาทหมายความว่าคนในครอบครัวหรือว่าใครก็ตามเนี่ยได้จากคุณไปนะครับ และคุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกในฐานะทายาทหรือไม่นะครับ ก็เราจะมาพูดถึงกันนะครับ คือก่อนที่จะเข้าไปพูดถึงว่าทายาทมีใครบ้าง อยากให้ทุกคนเข้าใจคำว่ามรดกก่อนนะครับ มรดกเนี่ยคืออะไร คือเราได้ยินกันบ่อยแล้ว แต่ความหมายจริงๆเนี่ย ทุกคนอาจจะเข้าใจว่ามรดกที่โดยเบสิกที่ทุกคนเข้าใจคือทรัพย์สินนะครับ ที่ผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขามีครับอยู่ในขณะที่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ สมมุติเนาะว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยในวินาทีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเขามีทรัพย์สินอะไรบ้างเนี่ยทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยครับ จะถูกเรียกว่ามรดกนะครับ ไม่ได้ถูกจำกัดแค่ว่าทรัพย์สินนะ ทรัพย์สินในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่มีมูลค่าของเขาใช่ปะ บ้าน รถ ตู้เย็น ทีวี เงินสด หุ้น คริปโต หรือว่าอะไรก็ตามที่เขามีนะครับ รวมไปถึงสิทธิ์ต่างๆที่เขามีนะครับ ถ้าไม่ใช่สิทธิ์เฉพาะตัวที่เขามี เอ่อ กรณีที่คนที่สามารถใช้สิทธิ์ตัวนั้นได้ คือผู้ที่เสียชีวิตเท่านั้น ไม่สามารถตกทอดแก่ทายาทได้ อันนั้นก็จะไม่ตกเข้าไปสู่กองมรดกนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกบ้านที่ดินเอยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เงินในธนาคารหุ้นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นทรัพย์สินก็จะเข้าสู่มรดกนะครับ นอกเหนือจากนี้สิ่งที่ทุกคนแบบว่าไม่อยากได้นะครับ ก็คืออะไรรู้ไหม <laughs> หนี้สินครับ หนี้สินก็รวมอยู่ในมรดกด้วยนะครับ ทำไมถึงบอกว่ารวมอยู่ในมรดกนะครับ เพราะว่า คือการที่นะครับ ผู้ที่เป็นผู้ เอ่อ เจ้ามรดกเขาเสียชีวิตไปนะครับ สิทธิต่างๆที่เขามีในขณะมีชีวิตอะจะถูกโอนไปสู่ทายาททั้งหมดผ่านกองมรดก รวมไปถึงหนี้สิน ไม่อย่างนั้นเนาะ พี่สมมุติว่าพี่ไปกู้เงินมาร้อยล้าน แต่สมมุติพี่เสียชีวิตไป พี่ถามว่าร้อยล้าน ถ้าพี่ พี่ได้มาแล้วนะครับ สุดท้ายพี่เสียชีวิตแล้วพี่ไม่ต้องคืน ถามว่าคนให้กู้เขาจะได้รับอะไรบ้าง ไม่นะครับ ถ้าเท่า เท่ากับอย่างนั้นเนี่ย ผู้ให้กู้เนี่ยก็จะเสียเปรียบมากๆนะครับ สมมุติว่าร้อยล้านเนี่ย เออ นะครับ เขายังไม่ทันได้ใช้ แต่ว่าร้อยล้านเนี่ยจะตกไปสู่ทายาท ถูกต้องไหม แต่ว่า เฮ้ย เขารับไปแค่ทรัพย์สิน หนี้สินที่ตัวผู้เสียชีวิตอะมีอยู่ ก็คือหน้าที่ที่ต้องคืนหนี้ หนี้จำนวนหนึ่ง เอ่อ ร้อยล้านเนี่ยนะครับ มันหายไปพร้อมกับการเสียชีวิตของเขา มันก็จะทำให้กระบวนการหรือว่าความยุติธรรมหรือว่า เอ่อ ในเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การจัดการมรดกอะครับ มันก็เป็นไปเรื่องของทั้งทรัพย์สินและก็หนี้สินด้วยนะครับ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของ ทายาท เออ ทีเนี้ยนะครับ เรารู้แล้วว่ามรดกที่ทุกคนจะต้องได้รับอะ เออ มันมีทั้งทรัพย์สิน บ้าน รถ เงินทองต่างๆที่เขามีนะครับ รวมไปถึงหนี้สินด้วย ถูกต้องไหม เขามีหนี้เท่าไหร่ เราก็ต้องเอาเงินจากกองมรดกเนี่ยไปคืนเขาด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้บางคนกังวลว่า เฮ้ย เวลาเราเห็นแบบในหนังแบบบางเรื่องซีรีส์เกาหลีที่พี่ดูเนาะ คือแบบนางเอกอะต้องทำงานชดใช้หนี้แทนพ่อแม่อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ เอ่อ จริงๆแล้วอะนะครับ หนี้สินนะครับ ในส่วนของลูกหรือทายาทที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย มันจะไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกนะครับ ที่นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เขา เขามอบให้เรา เช่น สมมุติว่าตัว สมมุติเนาะ สมมุติเนาะ คนเป็นพ่อเนี่ยนะครับ มีหนี้จำนวนประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ เขามีทรัพย์สินหรือเงินสดติดบัญชี หนึ่งแสน บาทนะครับ ถามว่าเราในฐานะที่เป็นทายาทเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปรับผิดชอบเงิน สิบ ล้านที่พ่อเราไปสร้างไว้ไหมนะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ คือหนี้สินน่ะ ใช่ เราก็จะต้องรับ รับมาด้วยในฐานะที่เราเป็นทายาท ใน ในฐานะที่มันเป็นเงินจาก เอ่อ อยู่ในกองมรดก ถูกต้องไหมครับ แต่ทั้งนี้ตัวทายาทไม่จำต้องรับผิดชอบหนี้สินที่เกินกว่าทรัพย์สินที่เราได้รับ หมายความว่าไงเอ่ย หมายความ หมายความว่าเราได้รับทรัพย์สินมา หนึ่งแสน บาท แต่หนี้สินเนี่ยมันมี สิบ ล้าน เราก็รับผิดชอบก็คือเงิน หนึ่งแสน นั้นน่ะ ที่จริงๆเราต้องได้รับจากตัว อ่า บิดาเราหรือคุณพ่อที่เสียชีวิตไปเจ้ามรดกเนาะ เราก็ เอาเงิน ต้องเอาเงินตรงนี้ครับ ไปชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้ก่อน หนึ่งแสน บาท แต่ถามว่าอีก เก้าล้านเก้าแสน เนี่ย เราจะต้องไปนั่งรับผิดชอบแทนไหม เราต้องไปเป็นหนี้ไปใช้เงินแทนเขาไหม อันนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ หนี้เป็นของใครของมันเนาะ ตัวทายาทมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเท่าเฉพาะที่กองมรดกเขามีไว้นะครับ โอเค ทีนี้เรากำลังพูดถึงทายาททุกคนอาจจะดูหนังแล้วก็เข้าใจได้แหละว่าคนที่จะเป็นทายาทหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นใคร เป็นลูกใช่ไหม เป็นผู้สืบสันดานใช่ไหม ทีเนี้ยจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะกว่านั้นมากๆนะครับว่าอ่าลูกจะมารับมรดกของพ่อแม่อุ๊ยลูกจะไปรับมรดกของพ่อ เอ๊ะ แต่พ่อเนี่ยกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนกัน พ่อไม่ได้รับรองบุตร แล้วอยู่ๆเนี่ยเราจะไปยื่นตัวหรือเสนอตัวเนี่ยไปเป็นลูก โดยในทางกฎหมายเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมนะครับ เอางี้ เอาแบบอย่าอย่าเพิ่งไปลึกแบบขนาดนั้นนะ คือทายาทเนี่ยนะครับในการรับมรดกอะส่วนใหญ่จะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งทายาทโดยธรรมนะครับ ทายาทโดยธรรมหมายถึงใครก็คือเอาง่ายๆนะก็คือญาติที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้แล้วว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย พี่น้องร่วมบิดามารดา พี่น้องต่างบิดามารดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนนี้ด้วยนะครับ ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก แต่ว่าลำดับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกัน อีกส่วนหนึ่งคือทายาทตามพินัยกรรมนะครับ คือกรณีที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิตมันจะมีสองรูปแบบก็คือว่าแบบที่หนึ่งคือทำพินัยกรรมกับแบบที่สองไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับ คือถ้าทำพินัยกรรมไว้อะอันเนี้ยไม่ยากนะครับ เขาตกลงทำพินัยกรรมโดยที่จัดการหรือแบ่งทรัพย์สินที่เขามีในขณะที่เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตยังไงเนี่ย มันก็ต้องบังคับไปตามนั้นนะครับ แต่ว่าพิธีกรรมที่เขาทำพินัยกรรมที่เขาทำเนี่ยนะครับ ก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบของกฎหมายด้วย ไม่งั้นมันก็จะเป็นโมฆะเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทายาทตอนเนี้ยมันถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทแล้วนะ ทายาทโดยธรรมคือทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมายแบบแน่ๆนะครับ ในกรณีที่นะครับ ผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ กับแบบที่สองคือกรณีที่เอ่อเป็นทายาทตามพินัยกรรมนะครับ หมายความว่าอะไร เราอาจจะไม่ใช่ญาติที่มีเชื้อสายอะไรกับเขาเลย ไม่ได้เป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาตายาย ไม่ได้เป็นลูกหลานเหลนโหลนอะไรกันเลย แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาทำพินัยกรรมและเขาดันระบุเราให้เป็นทายาทโดยธรรม หมายความว่าไง สมมุติว่าพี่เนี่ยบังเอิญบังเอิญนะครับ ไปช่วยป้าคนหนึ่งเดินข้ามถนน ป้าคนนั้นเนี่ยเป็นแบบนักธุรกิจร้อยล้าน ไม่มีลูกไม่มีหลานนะครับ เออพอเราไปช่วยเขาข้ามถนนแล้วเขาแบบซึ้งใจ ยกมรดกทั้งหมดให้เรามีที่ที่เขามีเนี่ยให้กับเรานะครับ ไปเขียนพินัยกรรมเขียนชื่อพี่ไว้เป็นผู้รับพินัยกรรม พี่ก็ถือว่าพี่มีสิทธิ์ในการรับพินัยกรรมในฐานะที่เป็นทายาทตามพินัยกรรมนะครับ มันก็นี่แหละครับ การที่เราจะเป็นทายาทได้มันจึงมีสองนะครับสองรูปแบบดังนี้ก็คือในฐานะที่เราเป็นทายาทโดยธรรมกับในฐานะที่เราเป็นทายาทนะครับ จากการได้รับตามพินัยกรรมโอ๊ยพี่ <laughs> มึนไปหมดละททายาทโดยธรรมกับทายาทตามพินัยกรรมนะครับอ่ามันจะอาจจะแบบคำมันจะดูคล้ายๆกันนิดนึงนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าเป็นพินัยกรรมพี่บอกเลยว่าไม่ซับซ้อน คือถ้าสมมุติว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่และเขาระบุไว้หมดเลย บ้านหลังที่หนึ่งให้กับนาย เอ บ้านหลังที่สองให้นาย บี บ้านหลังที่สามให้นาย ซี นะครับ ทรัพย์สินอื่นๆนอกเหนือจากนี้มอบให้นางดีหรือภรรยาอะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็แล้วแต่เขาเขียนไว้ยังไงก็ต้องบังคับไปแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติ เขาไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับ โดยหลักแล้วโอ๊ยจริงๆเรื่องของการแบ่งมรดกเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความแบบสลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ คือให้ลงรายละเอียดอะมันอาจจะยาวแต่วันนี้เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานก่อนนะครับ ในส่วนของมรดกนะครับ ถ้าสมมุติเป็นกรณีที่นะครับ หนึ่ง เอาง่ายๆเนาะ จริงๆแล้วอยากวาดรูปประกอบด้วย <chuckles> เออ จริงๆผมมองว่าเหมือนมันจะต้องเป็นการเลคเชอร์เลยนะ จริงๆแค่พอดแคสต์น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ คือถ้ากรณีที่เจ้ามรดกนะครับ เขา เอ่อ เขา ไม่ได้จดทะเบียนสมรส อา แน่นอนนะครับ คือโดยหลักการน่ะ พอเราพูดถึงการจดทะเบียนสมรสอะ เดี๋ยวมันจะมีกฎหมายครอบครัวในเรื่องของสินสมรสเข้ามาด้วยนะครับ คือกรณีที่ถ้าเขามีการจดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินที่เขามีเนี่ย มันจะต้องถูกแบ่งครึ่งนะครับ ไปเป็นของสามีหรือภรรยาก่อนนะครับ จึงจะเหลือทรัพย์สินที่เป็นกองมรดกของเขาจริงๆเนี่ย แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือจากการแบ่งแล้วนะครับ เราถึงจะจะมาจัดการกับทรัพย์สินส่วนนั้นได้ อา ทีนี้นะครับ กรณีผมเอาจากกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก่อนนะนะครับ เท่ากับว่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเนี่ยก็จะเป็นใครบ้างนะครับ ก็ต้องไปดูที่เรื่องของลำดับของทายาทนะครับ ลำดับแรกผู้สืบสันดานนะครับ ก็คือ หนึ่ง บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ บุตรนอกกฎหมายนะครับ แต่ว่าบิดาได้ทำการรับรองแล้วหรือรับรองบุตรแล้วนะครับ ต่อมาคือแล้วก็บุตรบุญธรรมนะครับ อันนี้คือในส่วนของชั้นผู้สืบสันดานเนาะ หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้ากรณีผู้เสียชีวิตนะครับ มีลูก ลูกนั่นแหละคือคนที่จะได้รับมรดกเขานะครับ คือมันจะมีความสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ คือถ้าสมมุติว่าผู้เสียชีวิตเป็น เป็น เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ เป็นคนเป็นแม่หรือมารดาเนี่ย ไม่สลับซับซ้อน หมายความว่าไง หมายความว่าตัวลูกเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกชัวร์ๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนที่เสียชีวิตเป็นบิดาเนี่ย ในทางกฎหมายอ่ะต้องไปดูด้วยนะว่าพ่อคนนี้เขาเป็นพ่อเราที่ชอบด้วยกฎหมายไหม หมายความว่า หนึ่ง ถ้าการมีลูกกันเนี่ยไม่ได้เกิดใน ระหว่างการสมรสเนี่ยไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน และพ่อไม่ได้มีการรับรองบุตรด้วยเนี่ย การที่อยู่ๆเราจะไปเรียกร้องอ้างตัวว่าเป็นทายาทโดยธรรมอ่ะในการขอรับมรดกของคนเป็นพ่อเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถทำได้นะครับ เว้นแต่ว่าต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลต่อในการ เอ่อ ต่อสู้กันว่าในทางพฤติกะ พฤตินัยแล้วนะครับ หรือว่ามีการส่งเสียเลี้ยงดูนะครับ มีการรับว่าเป็นบุตรอะไรเงี้ยนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกจากทางคนเป็นพ่อนะครับ ทีนี้นะครับ ผมถามว่า ในกรณีที่เอ่อไล่ไล่หกลำดับก่อนละกันนะครับ จะได้แบบเดี๋ยวผมจะได้กลับมาสรุปอีกทีหนึ่งลำดับที่หนึ่งนะครับ ผู้สืบสันดานนะครับ หรือบุตรนะครับ สองก็คือคนเป็นบิดามารดานะครับ ลำดับที่สามพี่น้องร่วมบิดามารดาก็คือพ่อแม่เดียวกันนะครับ สี่พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาหมายความว่าอะไร ก็คือมีพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ หรือแม่เดียวกันแต่คนละพ่อนะครับ ห้าปู่ย่าตายายนะครับ หกลุงป้าน้าอานะครับ มันจะมีทั้งหมดหกลำดับนะครับ ทีเนี้ยพี่บอกว่า แล้วหลักการจริงๆโดยหลักการนะของการจัดการมรดกคือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่พูดไปเนี่ยมันมีหกลำดับใช่ไหมลูกพ่อแม่ใช่ไหมครับพี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องตะเอ่อร่วมบิดาหรือร่วมแค่บิดา แล้วก็ร่วมมารดานะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทายาทลำดับบนยังมีอยู่นะครับลำดับล่างที่เหลือเนี่ยหมดสิทธิ์ในการรับมรดกนะครับเว้นแต่ว่าลำดับที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งคู่เช่นตัวลูกก็อยู่พ่อแม่ก็อยู่อันเนี้ยก็คือต้องรับมรดกร่วมกันนะครับและจริงๆแล้วความซับซ้อนของมันคือสัดส่วนในการได้รับตามกฎหมายอีกนะครับแต่ว่าโดยหลักการที่จะบอกแบบนี้ไว้ก่อนละกันแต่ว่าถ้าอยากสนใจและลงรายละเอียดเดี๋ยวรอบหน้าพี่มาขยายความในประเด็น การแบ่งของมรดกนะครับแบบรายละเอียดเนาะ ทีนี้นะครับโดยหลักการก็เป็นเช่นนี้เนาะถ้ากรณีที่ผู้เจ้ามรดกหรือผู้เสียชีวิตนะครับไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสเท่ากับว่าคนที่ได้รับมรดกแน่นอนคือลูกนะครับแต่ถ้าสมมุติลูกไม่อยู่ไม่มีลูกคนที่ได้รับก็คือใครพ่อแม่แต่ว่าถ้าลูกอยู่แล้วพ่อแม่ก็อยู่ด้วยเนี่ยนะครับทั้งลูกและทั้งพ่อแม่เนี่ยครับมีสิทธิ์ได้รับมรดกถือว่าเป็นทายาทโดยธรรม ด้วยกันนะครับแต่ถ้าสมมุติไม่มีลูกไม่มีพ่อแม่นะครับก็ต้องลงไปดูลำดับถัดถัดไปที่พี่บอกก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดานะครับก็คือร่วมพ่อแม่เดียวกันแต่ถ้าไม่มีอีกก็ต้องไปดูพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมแค่มารดานะครับ แล้วถ้าไม่มีจริงๆถึงจะขึ้นไปที่ปู่ย่าตายายถ้าปู่ย่าตายายก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันก็ต้องกลับก็ต้องไปที่ลุงป้าน้าอาถ้านอกเหนือจากนี้แล้วนะครับไม่มีทายาทเลยเนี่ยนะครับทรัพย์สินทั้งหมดและมรดกก็ต้องตกไปเป็นของแผ่นดินนะครับเพราะว่าไม่มีทายาทนะครับ อันนี้คือกรณีที่พอเราไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับมันก็จะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายได้มีการกำหนดและระบุไว้ในการรับไปตามลำดับชั้นของทายาทนะครับตามกฎหมายเนาะทีนี้พี่ถามว่า ถ้าเอาความชัวร์นะ อย่างเมื่อวานพี่ไปทำคดีมาใช่ไหมครับด้วยความที่ ผู้เสียชีวิตไปเขามีทรัพย์สินนะครับแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงแต่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้อันนี้พี่เห็นแบบหลายเคสมากก็จะเป็นกรณีที่แบบเรื่องมันจะจบกันยากนะครับ จัดการมรดกไม่จบไม่สิ้น เพราะว่าต่างคนต่างเรียกร้องสิทธิ์ที่ตัวเองพึงมีนะครับ ไม่ว่าจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปยังไงก็แล้วแต่ ยังไงมันก็จะมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญคือควรทำพินัยกรรมไว้นะครับ และพินัยกรรมมันก็จะมีออกมาหลากหลายรูปแบบนะครับ และการทำพินัยกรรมนั้นก็ต้องทำให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากเขียนอะไรนึกเขียนอะไรก็แบบเขียนไปอย่างนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้เนาะ มาทีนี้เรามาทำความเข้าใจหรือทำความรู้จักกับพินัยกรรมนะครับ ถ้าสมมุติใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ ดูฟังหรือฟังพอดแคสต์พี่อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากลองเขียนพินัยกรรมนะครับ ลองเขียนตามได้นะครับ แล้วใส่ชื่อพี่เป็นผู้รับพินัยกรรมไว้ได้นะครับ ลองเขียนเลยนะครับ ตามนี้เนาะ คือพินัยกรรมเนี่ยโดยหลักมันจะถูกแบ่งแบ่งออกเป็น ห้า แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือนิพินัยกรรมแบบธรรมดานะครับ ก็คือมีการร่างเอกสารขึ้นมานะครับ มีการเขียนถ้อยคำนะครับ ลงวันที่ว่าพินัยกรรมฉบับนี้ทำขึ้นเมื่อไหร่ ถ้อยคำสำคัญคือ เอ่อ ผู้ที่เขียนเนี่ยนะครับ หรือเจ้า เอ่อ เจ้ามรดกเนี่ยตกลงให้ทรัพย์สินที่ตนเองมีอยู่ในขณะที่มีชีวิตนี้ เมื่อข้าพเจ้าเสียชีวิต เอ่อ ขอให้ทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมดนี้ตกเป็นของทายาทหรือเป็นของตกเป็นของบุคคลดังนี้นะ หรือจัดการทรัพย์สินดังนี้ หนึ่ง บ้านนะครับ ที่ลาดพร้าว มอบให้นาย เจ บี อ่ะ ใครอยากลองเขียนเขียนตามได้เลยนะครับ <laughs> บ้านหลังที่หนึ่งนะครับ มอบให้ อ่า คุณ เจ บี อ่ะ เขียนไปเลยนะครับ บ้านหลังที่สองก็มอบให้คุณ เจ บี <laughs> อะไรเงี้ย หรือหลังที่สามเปลี่ยนใจละ อยากให้คุณ เอ่อ คุณหญิง อ่า ก็ว่าไป อะไรเงี้ยครับ สามารถระบุได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะรู้จักเราหรือไม่รู้จัก หรือว่าต้องเป็นญาติกันเท่านั้น หรือว่าเป็นอะไรอะ ถูกใจบางคนเนาะ ไปร้าน แล้วเห็นแบบ โอ้ย เห็นเด็กที่ร้านแบบน่ารักถูกใจมอบมรดกให้ก็จะใส่ไปก็ใส่ได้นะครับ แต่เงื่อนไขก็อย่างที่บอกคือต้องมีวันที่เขียนพินัยกรรมนะครับ มีถ้อยคำที่ระบุว่าต้องเป็นการยกทรัพย์สินที่ตนเองมีนะครับ ก่อนเสียชีวิต และหลังจากที่เสียชีวิตจะ เอ่อ มอบทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับอีกบุคคลหนึ่งนะครับ และก็ต้องมีพยานนะครับในการรับรองพินัยกรรมนะครับ สองคน ซึ่งแน่นอนว่า จะมารับรองทีหลังไม่ได้เนาะ ต้องพยานจะมาเซ็นทีหลังไม่ได้ พยานก็ต้องเซ็นนะครับ ในขณะที่มีการทำพินัยกรรมนั้นขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คือนิพินัยกรรมแบบธรรมดานะ สอง คือพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ เขียนเองทั้งฉบับก็หมายความว่าอะไร ผู้ที่ทำพินัยกรรมจะต้องเขียนนะครับ ด้วยลายมือของตัวเองนะครับ เท่านั้น และก็อีกแบบหนึ่งคือแบบที่ ผมมองว่ามันจะสะดวกกับประชาชนแล้วก็ เอ่อ หลายๆท่านที่อาจจะแบบอยากทำพินัยกรรมก็คือพินัยกรรมทำเป็นเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ หรือเอาง่ายๆคือเดินไปอำเภอไปหานายอำเภอ บอกเขาว่าอยากทำพินัยกรรม นายอำเภอก็จะมาสอบถามเราและอ่านว่าอ่ะลุงดำลุงดำมีมีทรัพย์สินอะไรบ้างอ่ะมีสวนกล้วยสองไร่อ่าสวนองุ่นสามไร่อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะถามว่าอ่ะแล้วยังไงต่อลุงจะแบ่งยังไงอ่ะสวนกล้วยนะครับทำให้กับป้าเปี้ยวอะไรเงี้ยสวนลำไยทำให้กับป้าแป้งอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับมันก็ระบุได้เนาะแล้วก็ต้องพาพยานไปด้วยสองคนนะครับในการทำพินัยกรรมอันเนี้ยและทีเนี้ยทางอำเภอเขาก็จะเก็บพินัยกรรมนี้ไว้นะครับอีกอันนึงที่คล้ายๆกันไปที่นายอำเภอเหมือนกันอันเนี้ยคือเราไปไปบอกนายอำเภอว่าเราต้องการที่จะทำพินัยกรรมแบบไหนแบบไหนถูกต้องไหมครับแบบที่สี่นะครับก็คือแบบทำเป็นเอกสารลับคือเราอ่ะเขียนพินัยกรรมตัวเนี้ยมาจากบ้านแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยใส่ซองปิดผนึกไว้นะครับแล้วไปยื่นให้กับนายอำเภอนะครับให้นายอำเภอเก็บไว้นายอำเภอเองก็ไม่รู้หรอกว่าเอกสารข้างในเนี้ยที่เขียนอ่ะมันเขียนไว้ยังไงว่ายังไงนะครับแต่ก็ต้องมีพยานเช็คเช่นเดียวกันนะครับว่าได้มีการนำพินัยกรรมมามอบไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งคือพินัยกรรมแบบทำด้วยวาจาคือเป็นกรณีที่แบบทุกคนเคยดูหนังปะมันอาจจะแบบเกิดกรณีที่เขาอ่ะเขียนพินัยกรรมไม่ได้แล้วอ่ะแล้วแบบกำลังจะสิ้นใจละมาเรียกญาติเรียกลูกเรียกหลานมาล้อมเตียงนี่นะทรัพย์สินมรดกว่าขอแบ่งให้แบบนี้แบบนี้นะแล้วก็ลือก็อย่ามาทะเลาะกันนะเอาแบบนี้ละกันอ่าอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นการทำพินัยกรรมทำด้วยวาจานะครับแต่ว่าตัวพยานหรือบุคคลที่อยู่ในขณะที่ผู้เจ้ามรดกได้สั่งเสียไว้นะครับก็ต้องมาทำเอกสารแล้วก็ลงบันทึกนะครับให้เป็นพินัยกรรมที่สามารถจะนำไปใช้ได้ในชั้นศาลนะครับต่อมานะครับเรื่องของการทำพินัยกรรมก็ต้องมีอย่างที่บอกว่ามีเรื่องของพยานนะครับมีเรื่องของการลงลายมือชื่อนะครับของผู้ทำพินัยกรรมแล้วก็พยานอีกสองท่านนะครับแล้วก็การลงวันที่ต่างๆนะครับในพินัยกรรมและสิ่งสำคัญนะครับคือตัวพินัยกรรมเนี่ยเนาะเราพูดถึงทรัพย์สินที่เรามีต่างๆไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมไปถึงนะครับในเรื่องของทายาทใครเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับและมีอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นบุคคลที่สำคัญนะครับคือผู้จัดการมรดกนะครับทำไมเอ่ยเพราะว่าสมมุติเนาะในการในที่พี่พูดให้เห็นภาพในทางกฎหมายเวลาที่เราปฏิบัตินะครับเอ่อพี่ไม่อยากให้ใครได้เป็นเจ้าเอ่อเป็นผู้จัดการมรดกเร็วๆนี้หรอกนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องทำเราควรมีสิ่งที่จะต้องรู้นะครับในการปฏิบัติในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการมรดกนะครับคือ ในขณะที่เจ้ามรดกเสียชีวิตไปนะครับ เราต้องไปร้องขอศาลให้มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกเอาง่ายๆก็คือ คนที่มีหน้าที่จัดการกองทรัพย์สินของเจ้ามรดก ก็คือมานั่งเก็บรวบรวมเลยว่า กรณีที่ เอ่อ ทำพินัยกรรมก็ต้องมารวบรวมว่าเอกสารตัวนี้โฉนดตัวนี้อยู่ไหน เอกสารรถหรือทรัพย์สิน เอ่อ แก้วแหวนเงินทองอยู่ตรงไหนที่กระจัดกระจายก็ต้องเอามารวบรวมกันให้หมด แล้วก็แบ่งให้กับทายาทตามกฎหมายในตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันเนี้ยคนที่เป็นผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ที่จะทำแบบนี้นะครับ แล้วสิ่งที่พี่เห็นฟ้องเป็นคดีกันหลายๆคนสมมุติเนาะมีพี่น้องกันหลายคนนะครับ แย่งกันเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้มรดกตามนั้นตามนี้จึงอยากให้ตัวเองได้เป็นผู้จัดการมรดก คือเช็คเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราปฏิบัติหน้าที่สมมุติศาลแต่งตั้งนะครับ พี่คนโตเป็นผู้จัดการมรดกละนะครับ ผู้จัดการมรดกเนี่ยคือเบื้องต้นอ่ะพอทรัพย์สินอย่างเช่นเงินในบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ ก่อนที่จะจัดการอ่ะมันจะต้องถูกไปเปลี่ยนเป็นชื่อผู้จัดการมรดก แต่ว่ามันต้องเป็นในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ เขาไม่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดถือเงินทั้งหมดเนี่ยไปเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าเขาทำแบบนั้นเขาก็จะโดนในเรื่องของการยักยอกทรัพย์มรดกนะครับ แล้วก็อาจจะถูกนะครับ ตัดนะครับ ไม่ให้รับมรดกนะครับ หรือว่าถูกตัดจากการเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับตามสัดส่วนที่เขาได้มีการยักยอกหรือนำเอา เอาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโทษทางอาญาด้วยนะนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนแบบว่าอุ๊ยอยากโลภไปเป็นผู้จัดการมรดกเพื่อที่จะได้ฮุบทรัพย์สินตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เป็นของตัวเอง ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยทายาทคนอื่นๆนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกับคุณอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้จัดการมรดกไม่อย่างไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็หลายๆครั้งนะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้นะครับ จากประสบการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีบางเคสที่ อืม ในการจัดการมรดกอยากทำอะไรให้มันง่ายๆนะครับ แต่ไปทำเอกสารเท็จหรือเบิกความเท็จ อันเนี้ยไม่ควรนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำเช่นนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่แน่นอนว่ามันมีความผิดตามกฎหมายตามมาอยู่แล้วนะครับ กระบวนการในขั้นตอนอะ สมมุติเนาะ ถ้ากรณีที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมใช่ไหมครับ หรือทำพินัยกรรมก็เช่นเดียวกัน คุณต้องเดินขึ้นไปศาล ถ้ามีพินัยกรรมนะครับ คุณก็เอาพินัยกรรมไปแสดงให้ศาลดูนะครับ ว่าตกลงนะครับ มีการจัดการทรัพย์สินยังไงนะครับ แล้วถ้าในพินัยกรรมได้ระบุไหมว่าใครเป็นผู้จัดการมรดก ถ้าไม่มีก็ต้องเอาทายาทนะครับ ที่ตามที่กฎหมายแจ้งไม่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับ ขึ้นมาเป็นผู้จัดการมรดกและจัดการทรัพย์สินไปตามนั้น ไปตามพินัยกรรม แต่ถ้าไม่มีพินัยกรรมก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของปัญหาและข้อขัดแย้งในเรื่องของมรดกมันก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะสวยหรู <chuckles> ไปซะทุกเรื่องนะครับ คนในครอบครัวเดียวกันจริงๆอ่ะไม่อยากให้มีปัญหาแค่จากในเรื่องทรัพย์สินแบบเล็กๆน้อยๆ จริงๆมันส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาเพราะมันไม่เล็กไม่น้อยนี่แหละนะครับ คือมันก็จะมีบางลักษณะที่นะครับในการจัดการมรดกบางคนเนี่ยในขณะที่ผู้เสียชีวิตเขามีชีวิตอยู่ เขาอาจจะมีการยกให้กับคนนี้ไปแล้วอ่าแต่มันไม่ได้มีการทำเอกสารเป็นหลักฐานเป็นเป็นหนังสืออะไรเงี้ยพอถึงเวลาต้องมาจัดการมรดกในขณะที่ผู้ผู้เสียชีวิตเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่สามารถมาเป็นพยานให้ในชั้นศาลแล้วนะครับหรือใครจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวตอนไปฟ้องคดีต่อศาลเดี๋ยวขอจุดธูปอัญเชิญเจ้ามรดกมาเป็นพยานเลยว่าได้มีการยกทรัพย์สินส่วนนี้ให้แล้ว <chuckles> มันไม่มันไม่สามารถทำได้นึกออกไหมทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าการจัดการเรื่องปัญหามรดกที่ดีที่สุดคือการทำพินัยกรรมนะครับแต่ทั้งนี้นะครับเวลาที่คดีขึ้นสู่ศาลแล้วนะครับหลักการพอมันมีข้อขัดแย้งต่างๆนะครับพี่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาล่าสุดนะเมื่อไม่กี่วันเลย คนที่เป็นทนายนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายนะครับให้กับตัวความเขาทราบถึงสิทธิที่จริงๆของเขาไม่ไม่ไม่เกินส่วนตัวเองไปนะครับที่มันควรที่จะจบให้ไม่ว่าจะเป็นในฐานะทายาทหรือว่าฐานะผู้จัดการมรดกนะครับให้เขาจัดการทรัพย์สินให้ถูกต้องนะครับต่อให้ไม่รู้ว่าในทางกฎหมายคือมันก็จะมีในบางเคสที่ตัวผู้จัดการมรดกเขาจะอ้างว่าก่อนตายผู้เจ้ามรดกได้มีการแบบเจตนาไว้แบบนี้นะครับมีการฝากฝังไว้แบบนี้ซึ่งถามว่าคนที่รู้ว่าเขาฝากฝังไว้แบบไหนถ้าสมมติเนาะเป็นตัวผู้จัดการมรดกเองคนเดียวเนี่ยถามว่าทายาทคนอื่นเขาจะยอมไหมเขาจะเชื่อไหมนะครับมันก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องแบ่งไปตามกฎหมายถ้าไม่อย่างนั้นผู้จัดการมรดกก็อาจจะต้องมีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีได้นะครับนี่ก็คือเป็นกรณีเรื่องของการจัดการมรดกที่แบบว่าอยากมาพูดถึงกันว่าเออสรุปแล้วนะครับทายาทหรือทรัพย์สินต่างๆนะครับที่มีเนี่ยทายาทคนไหนจะได้รับทรัพย์สินอะไรไปและรับทรัพย์สินไปแล้วต้องเอาไปใช้หนี้แทนด้วยไหมสรุปคือต้องใช้หนี้สินแทนด้วยนะครับถ้าเรารับมรดกมาแต่ยืนยันคำเดิมเราไม่จำเป็นต้องใช้หนี้แทนมากกว่าเงินที่เราได้รับจากกองมรดกนะครับและก็เรื่องของทายาทก็ควรที่จะเป็นไปตามลำดับต่างๆเป็นไม่ใช่ไม่ควรจะมันมันต้องเป็นไปตามลำดับชั้นทายาทตามที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเราเป็นแบบลุงป้าน้าอาจะไปแทรกคิวรับมรดกแทนลูกเขาเงี้ย <chuckles> มันก็ไม่ได้นะครับส่วนของรายละเอียดเรื่องอื่นๆเดี๋ยวพี่จะแยกหัวข้อแล้วพูดในพอดแคสต์ลำดับต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับก็สำหรับรายการ Law Fung Podcast กฎหมายดีๆที่ทุกคนรอฟังก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วพี่จะจัดช่วงเช้า <laughs> ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาแต่เพิ่งสังเกตว่าพอมันจัดในช่วงเย็นคนมันเข้าถึงเยอะกว่า ก็ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ